สวัสดีครับ วันนี้จะพามาต่อวิทยุรถยนต์นะครับ ซึ่ง วิทยุ ผมเสียพอดีก็เลยได้ทำเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้ขึ้นมา วงจรวิทยุรถยนต์ จะแตกต่างกันไม่มากออกไปนะครับ ก็จะคล้ายๆกัน มาดูกันเลยครับ จะเห็นได้ว่าไอ้ พวกสายฟงสายไฟอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด แต่อย่าไป สนใจอะไรมากให้ จับไอ้เส้นหลักๆก่อนนะครับ เส้นหลักๆก็คือมันจะมี สายสีเหลือง อ่าตัวนี้ ให้ไปต่อเข้ากับแบตเตอรี่ขั้วบวกเลยนะครับ สายสีเหลือง ส่วนตัวนี้สายสีแดง ให้ต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจ ที่เวลาเราบิดสวิตช์กุญแจปุ๊บไฟบวกมันจะจ่ายมาเส้นนี้ นะครับ เพื่อมาสั่งเปิดไอ้วิทยุของเรา เส้นที่สามก็คือเส้นสีดำ ต่อครับเข้ากับ ขั้วบวกขั้วลบของรถยนต์หรือว่าต่อเข้ากับโครงเหล็กนะครับ ลงกราวนั่นเอง สามเส้นหลักๆนี่สำคัญนะครับ แล้วก็ จำไว้ให้แม่น แค่เราต่อสามเส้นนี้ก็ติดแล้วครับ ง่ายๆ นี่ครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่มีแบตเตอรี่ ก็ใช้เป็นตัวแปลงแปลงไฟฟ้า เป็นแบตเตอรี่แทน เอ่อ แค่ต่อตรงนี้ก็ติดนะครับในบางรุ่น แต่สำหรับ วิทยุบางรุ่นก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ เอ เอ็ม พี เนี่ยครับ มองไม่ค่อยเห็น กล้องไม่ค่อยชัด เอ เอ็ม พี นี่ครับมองไม่เห็น หรือสังเกตจากสีสายก็ได้ครับ น้ำเงินเข้มคาดขาว นะครับ อย่างรุ่นนี้มันจะใช้ ถ้าไม่ต่อตัวนี้เข้าจะไม่ติด แต่บางรุ่นจะมีแค่สามเส้นนี้ นะครับ แล้วก็ที่ปีกย่อยออกมาจะเป็น ถ้าเรามีการต่อเครื่องขยายเสียงหรือว่า power นั่นเอง ก็คือจะเป็นสายตัวนี้ สีน้ำเงิน น้ำเงินอ่อนๆ น้ำเงินฟ้า อยากออกฟ้าฟ้า สายตัวนี้จะสั่ง สั่งงาน เหมือนสวิตช์กุญแจรถยนต์อีกตัวหนึ่ง แต่จะสั่งเปิดจาก วิทยุตัวนี้นะครับพอเราเปิดวิทยุปุ๊บจะมีไฟ บวกสิบสองโวลต์วิ่งออกมาเส้นนี้เพื่อไป เปิด เครื่องขยายเสียงของเรานั่นเองให้เราต่อตัวนี้เข้ากับ ตัว สวิตช์เครื่องขยายเสียงเพื่อให้สั่งเปิดนั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็น สายลำโพง สายลำโพงนี่จะดูง่าย มันจะมาเป็นคู่ๆครับอย่างเช่นเนี่ยเทา เทาสองเส้น ม่วงสองเส้นขาวสองเส้น แล้วก็ เขียวดำสองเส้น จะเป็นคู่หน้าแล้วก็คู่หลังอันนี้ผมต่อไว้แค่คู่คู่เดียว เพื่อทดสอบ อันนี้ยังว่างอยู่ไม่ได้ต่อ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวก ลูกเล่นอะไรต่างๆแล้วแต่ วิทยุแต่ละรุ่นจะผลิตออกมานะครับบางรุ่นก็ไม่มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ตัวนี้จะเป็นเสาอากาศ วิทยุนะครับ สำหรับรับสัญญาณ บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะสายอะไร นะครับ แต่ทีนี้ที่นี้เราก็มาลองกันเลย <coughs> ตัวนี้ผมได้ต่อไว้แล้ว นี่ครับที่ที่ที่ผมต่อไปแล้วก็จะมี เอาไอ้เหลืองนี่เข้า ขั้วแบตบวก ไอ้ตัวแดงนี้ก็คือเข้าสวิตช์กุญแจรถยนต์ เปิดสวิตช์ปุ๊บ สั่งตัวนี้ทำงานสั่งวิทยุทำงานนะครับแต่ผมไม่มีวิทยุไอ้ผมไม่มีไอ้สวิตช์กุญแจรถยนต์ในตอนนี้ก็คือผมจะพ่วงใส่กันเลยนะครับก็คือบวกเข้านี้อย่างนี้เลย แต่ไปต่อจริงๆต่อไม่ได้นะครับแบบนี้ก็คือ วิทยุเรามันจะทำงานตลอดตื่นตอนเช้าเดี๋ยวแบตหมดนะครับ ส่วนไอ้ สายดำนี้ก็เข้าลบ แค่นี้ครับ ก็ เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บเนี่ยครับ เครื่องทำงาน เปิดวิทยุ อ่าติดแล้วครับ มีเสียงซาซาแล้ว ไม่ต้องหาคลื่นนะ
ก๊าซผสมน้ำมันกึ่งสับแทงบรรจุแก๊สโช้คอัพทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้ อัปเกรดโช้คอัพแก๊สในระบบชาร์เจอร์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังบริการรับซ่อมเครื่องยนต์เบรกคลัสชาลีสโตโมดิฟายอยู่โค้งที่สองก่อนถึงตลาดทุ่งเหียง
ได้แล้ว นะครับได้แล้ว
คุณชาลีจันทนา หรือช่างลี มอบความไว้วางใจใช้บริการ
นี่นะครับเรียบร้อย
สนใจติดต่อสอบถามที่ช่างลีนะครับที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ หก ห้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด
ในหนึ่งวันเป็นระยะทางเท่าไหร่ที่คุณใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนน แล้วถ้ารถชนคุณ คุณขับรถชนคน คุณเดินตัดหน้ารถคุณ คุณหักหลบรถชนคันอื่น โอ้ยวุ่นวายวุ่นวืนจริงเลย ไม่เป็นไรครับ เพราะรถทุกคันต้องมีประกันภัยรถภาคบังคับ หรือพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพุทธศักราช สองพันห้า
เปลี่ยนช่องสัญญาณสิ
ในเขตตำบลประแจงช้างน้อยสนามชัย
นะครับได้ละเรียบร้อย
บางไทร บางยี่โท ซึ่งประมาณการว่าจะมีระดับน้ำท่วมสูงถึง
ที่เหลือเราก็เดี๋ยวไปต่อ
ห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไป้
กับไอ
ในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้
power
สุนทรทรง
มันก็จะดังเพราะพริ้ง ไอ้นี่เสาเสาสัญญาณมันไม่ค่อยดีนะครับพอดี ไม่มีเสาสัญญาณดีๆมันก็เลยไม่สามารถที่จะรับคลื่นที่ดีๆได้นะครับ
ไหว้พระขอพรหลวงพ่อสมหวังรวยทันใจพระคลังมหาเศรษฐี
โอเคครับก็ไปลองทำดูกัน
พระพุทธเจ้าน้อยปางก้าวหน้า ขอโชคขอลาภแม่